ส่อแววได้อยู่ปีศาจแดงต่อไปนะโอ้โหเชลซีนะครับล้มแผนยื่นซื้อคริสเตียโนโรนัลโด
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะเชลซีมีข่าวหนาหูมากนะโอ้โหบอกว่าจะยื่นซื้อคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเพราะว่าได้ปล่อยกองหน้าอย่างโรเมลู ลูกากูไปให้อินเตอร์มิลานยืมตัวแต่ถ้าว่าล่าสุดเองนะรายงานข่าวจากเดียติก ยู เค นะครับสื่อที่น่าเชื่อถือของเมืองผู้ดีนะโอ้โหล่าสุดบอกว่าเชลซีนะตัดสินใจแล้วนะไม่เดินหน้าคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเข้าถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนแล้ว ก่อนหน้านี้เองนะท็อดด์โบลี่นะเจ้าของสโมสรเชลซีคนใหม่นะก็ได้มีการพูดคุยกับจอร์จเมนเดสนะเอเย่นของ ซี อาร์ เซเว่น ถึงความเป็นไปได้นะในการที่จะดึงมาเสริมแนวรุกหลังปล่อยโรเมลู ลูกากูนะกองหน้าทีมชาติเบลเยียมกลับไปให้อินเตอร์มิลานยืมใช้งานในฤดูกาลหน้า ขณะที่กัปตันทีมชาติโปรตุเกสวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับก็แสดงท่าทีต้องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากตัวเขาอยากไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและไม่ได้ร่วมทางมาปรีซีซั่นที่เอเชียกับทีมนะครับโดยให้เหตุผลด้านครอบครัวซึ่งอย่างไรก็ตามแล้วนะครับเชลซีตัดสินใจล้มแผนที่จะยื่นซื้อโรนัลโดแล้วนะครับที่ฤดูกาลก่อนนะโอ้โหยิงให้ปีศาจแดงไปยี่สิบสี่ประตูนะครับโดยเป็นที่คาดว่ามาจากโทมัส ทูเคิลนะกุนซือของสิงห์บลูนะแจ้งกับบอร์ดบริหารสโมสรนะบอกว่าไม่อยากได้เพราะว่าไม่เข้ากับแผนการทำทีมนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ